สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกันเหมือนเดิมกับ Wimol Chaya กลับมาเหมือนเดิมเลยพี่น้องจ๋าไปต่างจังหวัดไปศรีสะเกษมาดนพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆสุขุสุคนเหมือนเดิมเลยจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องบ่ได้เว้าบ่ได้จ๋ากันดนเลยเขามาฟังทางนี้พี่น้องเขามาเบิงอย่าลืมอย่าสร้างกันเด้อพี่น้องจ๋าเหมือนเดิมจ้ะทำคลิปจ้ะเออเด้งหาวม้วนเดิมเลาะเที่ยวส้มไป คือเก่าพี่น้องสาระไม่ต้องถามหานะจ๊ะพี่น้องโอ้ยข่อยยันมือข่อยไปควักตาหมู่เจ้าเด้ พี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งสั่งกันพี่น้อง อืม บ่มีคนถามหยังดอกพี่น้องแต่อยากเว้าบ่ได้เว้ามาดนแล้วพี่น้องเป็นหวัดอยู่ได้พี่น้องบ่สบายมันเป็นสี่หามือแล้วพี่น้องไปต่างจังหวัดมันร้อนอากาศมันเปลี่ยนพี่น้องจ๋าอืมเป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง ข่อยก็เฮ็ด YouTube มาดนแล้วล่ะพี่น้องเป็นสิเป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยก็ไปเรื่อยๆช้าๆจังซี่แล้วโทรศัพท์มันเครื่องเดียวมันก็เล่นบ่หันเข้าใจอยู่ดอกพี่น้องมันวิ่งไม่เร็วนะจ๊ะพี่น้องอืมคุณมีหลายเครื่องมันก็เล่นหันแล้วไปเอิ่นผู้นั้นผู้นี้เปิดไว้ซ่องนั่นซ่องนี้เขาก็มาหาเฮาเนาะเข้าใจอยู่จ้ะพี่น้องอืมแต่ก็เครื่องเดียวก็บ่เป็นหยังพี่น้องข่อยก็เล่นคือกันเล่นช้าๆพี่น้องอืมไปติดตามให้เขาเป็นกำลังใจให้เพื่อนคือเก่าอืมแต่ว่ามันก็ไปแบบช้าๆนะเนาะเพราะมันมีเครื่องเดียวมันก็ไปเร็วไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องอืมเข้าใจเนาะจันอืมอืมมองได้อันไล่มองได้ข่อยก็เล่นส่งเขาอยู่แต่มันก็อยู่ดนบ่ได้ได้ยี่สิบ สามสิบนาทีแล้วพี่น้องมันฮ้อนพี่น้องเออไปส่องมองหันมองนี่น้ำเน่เครื่องเดียวเนาะเออเข้าใจตรงกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอืม ไปติดตามให้เพื่อนมาหลายแล้วก็หยุดพักอะเบิ่งของผู้นั้นผู้นี้ไปนำพี่น้องอืมข่อยนั่นมันก็เล่นซ่าๆแต่อย่าลืมเขามาเบิ่งข่อยนี่เด้อพี่น้อง <laughs> จังสั่นล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าอืมเป็นวันที่สุขมีจืดๆพี่น้องขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เขามารับชมรับฟังและก็เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยดีเสมอมาเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะเฮ็ดมากก็หลายแล้วโดนใบแดงใบเหลืองก็ได้แล้วประสบการณ์ก็มีหลายแล้วบ่แม่นบ่ฮู้ได้เฮ็ดส่องนี่พี่น้องเออก้นก็ขาดขาดหายหายกระเบื้องก็หลุดมือละห้ามือละสิบเป็นเรื่องปกติอืมก็สร้างพี่น้องจ๋าแล้วแต่หมู่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะข่อยก็สิจังซี่แหละพี่น้องเห็นเห็นอืมไปเรื่อยๆแหละอืมไปเรื่อยๆเออเฮ็ดมานี่มันก็ดนแล้วเนาะอืม ผู้ใดเฝ้าก็เล่นไปก่อนพี่น้องข่อยก็สิเล่นน้ำก้นน้ำเขานี่ล่ะเฮ็ดไปม่วนๆสนุกสนานของข่อยคือเก่าพี่น้องเออข่อยก็สิเฮ็ดติไว้ถ้าเบิ่งติอือเอามาแล้วเนาะมันบ่มีแนวอีหยังจังซี่แนวเฮ็ดแนวหยังก็ได้เบิ่ง YouTube นี่แล้วเจ้าเอ้ยได้ส่องนี่แล้วนั่งเว้าแปดแปดโทรศัพท์นี่งึดเจ้าของเจ้าว่าบ่เออมีเพื่อนในโทรศัพท์นี่หลายคักอืมเพื่อนดีบ่ดีก็มีเลือกเอาเองพี่น้องเบิ่งเอาตามีแม่นบ่จ๊ะ คนเฮาอย่าไปหลงระเริงอีหยังเกินไปพี่น้องจ๋าอืมเป็นตัวของเจ้าของอะดีที่สุดพี่น้องอย่าเอาอะไรที่ตามเขานะจ๊ะพี่น้องฝากไว้จ้ะอืม อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดความสุขของหมู่เจ้าพี่น้องอืม ข่อยก็สร้างได้เฮ็ดมาจักปีจักชาติได้เท่าใดข่อยก็เอาเท่านั้นล่ะพี่น้องข่อยก็อันแนวคนมันมักม่วนนะจ๊ะเนาะมักเต้นมักหาวจังซี่พี่น้องมักเว้ากับพองนั่นล่ะอืม มีคนมักบ่มักก็แล้วแต่เขานะจ๊ะมันบังคับกันไม่ได้นะจ๊ะเรื่องแบบนี้มันก็คือว่าล่ะเคมีนะ <laughs> เว้าอีแหละเคมีมันบ่ตรงกันสิเอิ้นเขามามักเจ้าของมันก็เป็นไปบ่ได้เลวเจ้าว่าบ่อืมมักจังไดก็จังสั่นล่ะแม่นบ่จ๊ะเออคนเฮาอืมอันนี้บ่ฮู้แล้วจังมักบ่มักดอกอืมนั่งเว้าแปดๆอยู่จังซี่ติเออ ก็ยังว่าอยากเว้าเนาะมีคนถามดอกพี่น้องอยากเว้าเออประสบการณ์ชีวิตมันสอนจ้ะทำช่องมานานแล้วจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้นะจ๊ะทำช่องนี้ไม่พูดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้นะจ๊ะอืมเฉยๆก็ไม่ใช่บ่หูนะรู้จ้ะอืม แต่ก็ไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะเออเอาที่เราสบายใจไปเรื่อยๆซองกับซองไทยบ้านอยู่จ้ะเออก็ไปเบิ่งเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนคือเก่าคือเก่าที่เคยทำมันแหละแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเครื่องเดียวมันก็ไปช้านะจ๊ะเนาะจะไปเฝ้าอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เรื่องอยู่เนาะจ๊ะเนาะเออเราก็ต้องไปบ้านโน้นบ้านนี้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆเขาบ่มากกะสร้างดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ทำใจได้แน่แล้วล่ะพี่น้องเจ้าของนั่นไปแล้วพี่น้องอืมเขาบ่มากกะสร้างเฮ็ดอยู่นี่เพราะเราก็เข้าใจอยู่จ้ะพี่น้องอืมเห็นมันนี่โดนแล้วล่ะใบเหลืองใบแดงนี่สารพัดใบ <laughs> ได้น้ำเขาเบิดแล้วเออผู้ใดบ่ทันใดก็อันลองเอาเบิงลองเบิงพี่น้องประสบการณ์ชีวิตมันจะสอนจ้ะว่าการทำช่องมันเป็นแบบไหนนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ยเออมามาพี่น้องได้กินปนกบมื้อนี้ กบพี่น้องปนกบแล้วก็ผักพี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อแล้วก็เหมือนเดิมคืออันทอดเนื้อทอดเนื้อแดดเดียวพี่น้องจ๋า ปนกบทอดเนื้อแดด